สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ เอ็น เจ เค Family ไม่เจอกันหลายวันกับการทำขนมนะคะ วันนี้เราจะมาทำเค้กโดมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย อันดับแรกเราก็จะมาทำตัวเค้กกันก่อนเลย ก็จะใช้ไข่ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือ จากนั้นก็ตีให้ทุกอย่างเข้ากันจนขึ้นฟูนะคะ พอได้ที่แล้วเนี่ย เขาก็จะมีสีจางลง แล้วก็มีเนื้อที่ไม่เหลวมากค่ะ ตรงนี้นิดจะตีด้วยความเร็วสูงนะคะ ได้เนื้อประมาณนี้ เห็นไหมคะ สีเขาก็จะซีดลงแบบนี้ค่ะ สังเกตดูเนื้อพอตีได้ที่แล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เรามาเตรียมแป้งกัน ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งข้าวโพด แล้วก็ผงฟูผสมกัน คนนิดนึงนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อน ทีนี้เราก็จะมาเติมเนยละลาย เนยละลายต้องพักให้เย็นสนิทก่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกลิ่นวานิลา ใช้ไม้พายตะล่อมเบาๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาร่อนแป้งเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ ค่อยๆร่อนแล้วก็คนไปนะคะ ถ้าเกิดร่อนทีเดียวเนี่ยเขาก็จะเยอะเกินไปแล้วก็คนให้เข้ากันยาก อันนี้ต้องตะล่อมให้เร็วนะคะ แต่ให้ตะล่อมเบาๆ พอเข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่ลงในพิมพ์เค้กค่ะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก เซนติเมตร ประมาณนี้ จากนั้นก็จะใช้ไม้ไล่ฟองอากาศแบบนี้ค่ะ ก่อนจะเอาเข้าไปอบที่ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วแต่เตาของแต่ละบ้าน อบเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ เราก็เอาพิมพ์ออกมาแล้วก็พักให้เย็นสนิทค่ะ ในระหว่างที่เราพักให้เย็นสนิทเราก็จะมาเตรียมตัวสตรอเบอรี่นะคะ ตรงนี้ก็ใช้สตรอเบอรี่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็หั่น ไม่ต้องหั่นสวยนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วทีนี้เราก็จะเอาไปต้มในหม้อค่ะ ตรงนี้จะเติมน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือเล็กน้อย แล้วเราก็จะใช้ทัพพีกดแบบนี้ค่ะ บดให้เขาละเอียดนะคะ อันนี้ไม่ต้องเติมน้ำ พอต้มไปสักพักน้ำเขาก็จะออกมาแบบนี้ หลังจากนั้นก็เอาไปกรองค่ะ เราจะใช้เฉพาะน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักให้เย็นสนิทค่ะ ทีนี้เรามาต่อกันเลย หั่นตัวสตรอเบอรี่นะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผ่าแบบผ่าครึ่งแบบนี้ก็พอค่ะ ทีนี้พอเค้กเย็นสนิทแล้วเราก็จะมาตัดเค้กแบ่งเป็นสองชิ้นแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นเท่าๆกันก็จะได้ออกมาลักษณะนี้ พักไว้ก่อน แล้วก็เราจะเอาพลาสติกเนี่ยมารองตรงถ้วยค่ะ ถ้วยนี้นะคะจะขนาดกว้าง ยี่สิบสอง เซนติเมตร แล้วก็สูงประมาณ สิบ เซนติเมตร เราก็จะเอาวางให้เรียบแบบนี้เลย เสร็จก็เอาเค้กหนึ่งชิ้นค่ะ มาวางให้เป็นแอ่งแบบนี้นะคะ วางลงไปเลยส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะคะ นิดก็จะกะประมาณด้วยสายตาแล้วก็ตัดออกเลยค่ะ ตัดขอบออก ให้กะว่าเอามาวางทับปิดได้พอดีค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตีวิปปิ้งครีมค่ะ ให้ตั้งยอดแข็งนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อน จากนั้นก็จะเอาเจลาตินค่ะ มาผสมกับน้ำเปล่า แล้วพักไว้ประมาณ ห้า นาทีให้เขาพองตัวเสร็จแล้วพอเขาพองตัวแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปใส่ในไมโครเวฟประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีจนเขาละลายแล้วก็สุกแล้วก็ใสนั่นเอง จากนั้นเราจะเอาโยเกิร์ตมาผสมกับเจลาตินค่ะ คนให้เข้ากัน ทีนี้ก็เทลงไปในอีกถ้วยหนึ่งค่ะ เพิ่มขนาดถ้วยให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เติมน้ำสตรอเบอรี่ลงไปที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วสุดท้ายเราก็เอาน้ำสตรอเบอรี่ตรงนี้นะคะ ไปเทผสมกับวิปครีมที่เราตีไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ตะล่อมให้เข้ากัน ถ้าเกิดใครชอบสีสดกว่านี้ก็ให้เติมสีแดงได้นะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเทตัวครีมเนี่ย ลงไปในเค้กที่เราเตรียมไว้ในถ้วยเลยค่ะ ให้เหลือครีมไว้สักนิดนึงนะคะ เราก็จะปาดให้เรียบเสมอกัน ทีนี้ก็จะวางตัวสตรอเบอรี่สดที่เราผ่าไว้ค่ะ วางลงไปให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะวางทับด้วยตัวเค้กที่เราตัดขอบไว้ค่ะ แบบนี้ แล้วก็เอาครีมที่เหลือนะคะมาปาด ให้เรียบค่ะ พอเสร็จแล้วก็เอาพลาสติกคลุมไว้นะคะ นำไปแช่ในตู้เย็นอย่างน้อย สี่ ชั่วโมง หรือไม่ก็ข้ามคืน อันนี้ครบ สี่ ชั่วโมงหรือข้ามคืนแล้วนะคะ เราก็จะมาตีวิปปิ้งครีมค่ะ ให้ตั้งยอด จากนั้นเราก็จะเอาเค้กเนี่ยออกมาจากถ้วยโดยการเอาจานมารองตรงหน้าไว้นะคะ แล้วก็คว่ำถ้วยลงไปแบบนี้ เราก็จะได้เค้กที่มีลักษณะเป็นรูปโดมแบบนี้นะคะ จากนั้น เราก็จะใช้วิปครีมเนี่ย ปาดไปเลยค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องถึงกับเนี้ยบมากก็ได้นะคะ ก็เก็บรายละเอียดนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยไวท์ช็อกโกแลตค่ะ อันนี้วิธีขูดช็อกโกแลตนะคะ นิดได้ทำคลิปสั้นไว้ให้แล้ว เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คำบรรยาย โรยลงไปเลย แต่งหน้าไปเลยค่ะ สุดท้ายก็จะวางด้วยสตรอเบอรี่ประดับนิดนึง เนื้อข้างในก็ผ่าออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมลองทำกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ถ้าเกิดอยากกินขนมเฮ็ดจังไดครับ เฮ็ดจังไดครับ อยากกินขนมเฮ็ดจังไดครับ เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดก่อน โอ้ อุ้ยมานี่